ต้องมีต้องมีคนยิงคำถามแล้ว
สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ครับก็กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เรามา update บรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้มาที่นี่ ประมาณเกือบเก้าปีละ แปดเก้า ปีเนาะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสมานะครับเรามากรุงเทพได้ สองสาม วันละแล้วก็อันนี้เราจะกลับ นะครับโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับก็มาขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ update บรรยากาศให้แฟนๆชมกันครับดูฮะ บรรยากาศคึกคักมากพี่ซองเมื่อกี้ รถเข้ามาด้านหน้าเราก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่ามันมันมันค่อนข้างวุ่นวายนะฮะแต่ รถติดมากคนเยอะมากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยก็มาใช้บริการที่สุวรรณภูมิกันเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม ถือว่าเป็นจำนวนผู้โดยสารอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะฮะเราก็เป็นความภูมิใจของกรุงเทพประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งส่วนเชียงใหม่เนี่ยเราก็ไม่แพ้เหมือนกันนะเชียงใหม่เราก็นักท่องเที่ยวเยอะนะครับอันนี้เรากำลังจะไปที่ gate นะครับวันนี้เราขึ้นเครื่องที่ gate เอ เก้า นะครับก็ ไปทาง เลื่อนเนี่ยนะครับผม เนี่ยพี่ซองดู นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยอันนี้ขาเข้านะฮะที่สวนเราเข้าไปเนี่ย เยอะมากเลย Welcome to Thailand นะครับผมเราเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเราก็ดีใจเนาะดีใจ มากๆนะครับที่เขาเลือกประเทศไทยเป็นที่พักผ่อนนะครับหรือทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยก็ เข้ามานะฮะสนามบินสุวรรณภูมิก็ถือเป็นด่านหน้าที่ต้อนรับ ผู้มาเยือนทุกๆท่าน นั่นนะฮะ ดูมาไม่มากันไม่ขาดสายเลย นะครับผม อ่าเยอะมากเลยนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศตรงนี้นะฮะ ก็เห็น เห็นเครื่องลงไม่ขาดสายเลยนะครับเมื่อกี้นั่งรถเข้ามา ที่ ด้านนอกนะครับผมที่ทางด่วนเนาะก็จะเห็นเครื่อง ทยอย landing กันเยอะมากนะครับเนี่ย เข้ามาเยอะมากเลยครับ บรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมินะฮะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปด เมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับผม ถือเป็นอีกหนึ่งสนามบินที่มีความคึกคักนะครับ เนี่ยคนเยอะมากครับ บรรยากาศเนาะภายในสนามบินก็จะมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆให้บริการนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น ร้านบูธครับผมเราสั้นเบอร์เกอร์คิงนะครับเนี่ย gate เอ เก้า ของเราก็ต้องไปทางนี้นะครับผม gate เอ เก้า อันนี้ก็จะกลับเชียงใหม่กันละ <laughs> ก็มาขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม เนี่ยในนี้ก็มีแมคโดนัลล์ด้วยนะครับผม เนี่ยบรรยากาศคึกคักมากนะครับผู้คนพลุกพล่านมาก ครับผม นะครับบริเวณนี้ก็เป็นลอสั้นนะครับผม ก็จะมี ขายเครื่องดื่มอะไรต่างๆมากมายนะครับราคาก็ เท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่ต่างจากข้างนอกเท่าไหร่เลยนะครับผมราคาก็ ไม่แพงกว่าข้างนอกมากนะครับ เนี่ยฮะลอสั้นร้อยแปดนะครับแล้วบริเวณรอบๆก็มีร้านบูธนะครับผมแล้วก็นี่ร้านโครงการหลวงนะครับผม นี่นะฮะเป็นบรรยากาศเนาะนักท่องเที่ยวก็คึกคักมากนะครับผม ใน สนามบินสุวรรณภูมินะครับ นะครับเกตที่เราจะไปคือเกต เอ เก้า เนาะเชียงใหม่ อ่ะกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราใช้บริการบางกอกแอร์เวย์เนี่ยก็จะสามารถใช้บริการเล้าของสายการบินได้นะครับผมก็เดี๋ยวไปนั่งรอเวลา boarding ที่เล้าก่อนนะครับ เล้าของบางกอกแอร์เวย์ก็จะมีของ ว่างนะครับแล้วก็เครื่องดื่มให้บริการจะเป็นบริการ สำหรับลูกค้าทุกคนนะครับผู้โดยสารทุกคนของบางกอกแอร์เวย์ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู เล้าของบางกอกแอร์เวย์ที่สุวรรณภูมิว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศ ผู้โดยสารเข้าออกนะครับ จากสนามบินสุวรรณภูมิ บริเวณนี้ก็เป็นบรรยากาศของเล้าของบางกอกแอร์เวย์นะครับผมที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเป็นเล้าภายในประเทศนะครับก็จะมีอาหารว่างนะครับแซนด์วิชแล้วก็ ของว่างต่างๆนะครับ นี่ข้าวต้มมัด signature นะครับผมแล้วก็ มี เบเกอรี่นะครับให้เลือกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ ชากาแฟมีให้ครบเลยนะครับผม เนี่ยฮะนี่คือเครื่องกดน้ำแล้วก็เครื่องทำกาแฟนะครับผมแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศภายในเลาส์นะครับ ก็กว้างขวางพอสมควรนะครับรองรับผู้โดยสารได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับผม นี่นะครับก็เป็นบริเวณด้านหน้าของเลาส์นะครับของ Bangkok Airways นะครับผมก็ผู้โดยสารที่ถือตั๋วของ Bangkok Airways ก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ บริการให้กับลูกค้า ทุก ระดับชั้นของ ตั๋วนะครับผมนี่ ก็เนี่ยนะครับก็เป็นบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมินะครับในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานี่นะครับผมครับลุงเล็กก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวกรุงเทพ อ่าสามวันสองคืนนะครับผมแล้วก็วันนี้เป็นวันกลับก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย